ครับวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัวโปรแกรมสต๊อกสินค้านะครับ หรือว่าชื่อโปรแกรม S-Stock Compact นะครับ ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดตัวโปรแกรมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ พิมพ์ค้นหาว่า Stock Compact ก็ได้ครับ ตามตัวเลย แล้วก็กด Enter ก็จะเจอเพจของเรานะครับ S-Stock โปรแกรมสต๊อกสินค้านะครับ ก็คลิกเข้าไปที่เพจได้เลย จะเจอลิงก์ของเว็บไซต์นะครับ อยู่ตรงข้างล่างนี้หรือไม่ก็คลิกตรงปุ่มใช้แอป ตรงนี้นะครับ ก็จะลิงก์ไปหาตัวเว็บไซต์ Silverlight Thailand นะครับ เป็นเว็บไซต์ของผู้พัฒนาตัวโปรแกรมนะครับ ตัวดาวน์โหลดนะครับ เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเจอดาวน์โหลดแล้วอยู่ข้างล่างนะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 1.0.2 แล้วนะครับ ก็ให้ทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมคือตรงนี้ นะครับ แล้วก็เป็น ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมจัดการฐานข้อมูลนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งฐานข้อมูลของตัวโปรแกรมเราใช้เป็น Microsoft SQL Server Compact 4.0 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กๆครับ ใช้งานง่าย แค่ติดตั้งก็ใช้งานได้เลย นะครับ พอเปิดมา 2 ลิงก์ละ อันแรกก็คือจะเห็นหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ ตัวไฟล์การติดตั้งของโปรแกรม ก็กดปุ่มดาวน์โหลดด้านบนได้เลยครับ มันก็จะดาวน์โหลดทั้งหมดเลย 4 ไฟล์ เป็นไฟล์เดียว โอเค อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ขอยกเลิกไป ตัวนี้ไฟล์นึงก็กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็รอจนดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะได้ไฟล์ ที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตามนี้เลย นะครับ ตัวนี้เป็นตัวของไฟล์ของโปรแกรมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟล์ของ โปรแกรมจัดการฐานข้อมูลนะครับ ให้ทำการแตกไฟล์ออกมาหรือว่าแยกไฟล์นะครับ ก็คลิกขวาที่ตัวโฟลเดอร์ตรงนี้ตัวไฟล์ตรงนี้ครับ เลือกเป็น extract all นะครับ หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นแยกไฟล์นะครับ โอเค แยกไฟล์ออกมาก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ ของตัวโปรแกรมแล้ว นะครับ ไฟล์ก็จะมีหน้าตาตามนี้ อีกตัวหนึ่งก็แยกไฟล์ออกมานะครับ หรือว่าแตก zip ออกมาเลย ก็จะได้เป็นอีกโฟลเดอร์หนึ่ง เดี๋ยวเราลงจริงๆจะลงอันไหนก่อนก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมขออนุญาตลงตัวจัดการฐานข้อมูลก่อนแล้วกัน มันง่ายดีครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะมี 2 ไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ 32 บิต แล้วก็ 64 บิต วิธีดูว่าจะลงอันไหนก็คือดูตามเครื่องของเราครับ ว่าเครื่องของเราเป็นระบบปฏิบัติการกี่บิตนะครับ เวลาดูก็สามารถคลิกขวาที่ My Computer นะครับ แล้วก็ไปเลือกไปที่ Property หรือถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นคุณสมบัตินะครับ คลิกมาก็จะเห็นตรงนี้นะครับ จะเขียนว่า System Type เนี่ยเป็น 64 บิต หรือว่า 32 บิตนะครับ อย่างตัวอย่างตอนนี้เครื่องผมเป็น 32 บิตนะครับ ดังนั้นก็ต้องเลือกลงตัวนี้ นะครับ 32 บิต หรือบางท่านก็อาจจะดูตรงนี้ยังไม่เป็นนะครับ ก็ สามารถลงได้เลยว่าตัวไหนที่ลงแล้วมันลงได้แล้วไม่ขึ้น error นะครับ ก็จะลงได้ครับ อย่างกรณีนี้เครื่องผม 32 บิต ไปกดลง 64 บิต โปรแกรมก็จะแจ้งเตือน error ก็ลงให้ถูกนะครับ ตัวนี้ 32 บิต การลงก็ง่ายมากเลยครับ กด next อย่างเดียวเลย ตรงนี้ก็เป็นไขของการติดตั้งนะครับ ก็เลือกตัวข้างบนนะครับ I accept นะครับ กด next อย่างเดียว เสร็จแล้วครับ แป๊บเดียว ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็มีโปรแกรมในการจัดการฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ต่อมาคือเป็นตัวโปรแกรม S-Stock นะครับแนะนำว่าให้คลิกติดตั้งที่ไฟล์ Setup ตรงนี้นะครับ Setup เพราะว่าถ้าเราไปติดตั้งตรงนี้ มันจะติดตั้งเฉพาะโปรแกรมนะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งไฟล์ Setup ตัวนี้ มันจะทำการตรวจเช็คเครื่องของเราว่ามีโปรแกรมครบถ้วนแล้วหรือเปล่านะครับ เช่นโปรแกรม .NET Framework 4.0 หรือว่าเป็น Crystal Report ในการแสดงรายงานนะครับ ถ้าเราติดตั้งที่ setup.exe ตรงนี้ครับ โปรแกรมมันจะเช็คให้เองเลย แล้วก็อันไหนไม่มีเขาก็จะลงให้เราหมดเลยนะครับ อย่างตัวหนึ่งตัวข้างล่างเป็น .NET Framework 4.0 ซึ่งส่วนมากใน Windows ใหม่ๆนะครับ จะมีให้อยู่แล้วตั้งแต่ Windows 7 Windows 10 อย่างนี้ครับ ก็บางทีก็อาจจะไม่ต้องเสียเวลาลงอย่างเงี้ยเสร็จแล้วครับ ก็คือจะมาลงที่ ต่อมาก็จะมาลงโปรแกรม S-Stock Compact แล้วครับ กด next อย่างเดียวเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว สามารถ เข้าโปรแกรม ดับเบิลคลิกเข้ามาเลยครับ เพื่อเปิดโปรแกรม เข้าโปรแกรมครั้งแรกนะครับ คือ user 1 แล้วก็ password 1 นะครับ ก็ คลิกที่ปุ่มเข้าระบบได้เลยนะครับ สุดท้ายสำหรับการติดตั้งอีกปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับบางเครื่องนะครับ อย่างเช่น Windows 10 64 บิตนะครับ ลงไปแล้วก็จะขึ้น error อย่างนี้นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมมาก็จะเด้ง error ว่าเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะครับ ปัญหาอยู่ที่ ตัวโปรแกรมไม่สามารถเขียนข้อมูลลงโฟลเดอร์ของตัวโปรแกรมได้นะครับ วิธีแก้ไขง่ายคือเข้าไปที่ My Computer นะครับ หรือว่า This PC ของ Windows 10 นะครับ ก็ไปที่ตำแหน่งของโปรแกรมอยู่นะครับ ซึ่งอยู่ที่ Program Files x86 นะครับสำหรับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ 64 บิตนะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ Thailand ตรงนี้ นะครับ ข้างในก็จะมี S-Stock Compact อยู่นะครับ คลิกขวาที่โฟลเดอร์ครับ แล้วก็เลือก Property นะครับ ไปที่แถบ Security ครับ กดปุ่ม Edit นะ เลือกเป็น User ของเรานะครับ จิ้มที่ User ของเรา แล้วก็ติ๊ก Modify ให้มันซะนะครับ เท่านี้ตัวโปรแกรมก็สามารถเขียนข้อมูลนะครับ write ข้อมูลลงตัวโฟลเดอร์นี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเรากลับมาที่โปรแกรมของเรา ลองปิดเปิดใหม่ หรือว่ากด refresh ตรงนี้ โอเค โปรแกรมก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ครั้งหน้าเราก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ แล้วก็เปิดโปรแกรมมาก็ใช้งานตามปกติได้เลยครับ